จุงกระเอามาบนกรุ๊ปเนี่ยครับผมสวัสดี FC พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผม มาพามาหาผึ้งหามิ้มครับ คัน โอ้วันนี้ลมแรงจังเลยพี่น้องขี่รถมาเห็น มิ้มสองรังครับรังแรกเคยเห็นไว้อยู่แล้วครับอยู่บนต้นไม้สูงเลย ต้นก็ เท่าน่องนะพี่น้องแต่ผมปีนต้นไม้ไม่เก่งเดี๋ยวดูว่าตอนกลับจะปีนได้ไหมรังใหญ่อยู่ยื่นออกมา อยู่ในป่าอ้อยครับมันอยู่ริมป่าอ้อยนะ แต่ว่า ถ้าเป็นคนอื่นน่าจะปีนได้อยู่ผมปีนต้นไม้ไม่ค่อยเก่งนะผมแล้วก็ มาเจอตรงนี้รังหนึ่งเกือบติดดินเลยไอ้ตรงเนี้ยผมได้ทุกปีเลยไอ้ต้นยูคา 3-4 กอเนี่ย คือผมไปในมันผมจะสังเกตตลอดนะเนี่ย มาครั้งนี้สังเกตปุ๊บอยู่แล้วมาอยู่มาจับจนได้ครับ โอ้โหลมแรงมากพี่น้องโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ลมแรงลมแรงวันนี้สุดยอดเลยใครเห็นคลิปนี้นะครับฝากติดตามกดไลค์แชร์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวขอจุด ควันแป๊บนึง มาแล้วโอ้ลมแรงลมแรงนี่อยู่ในนี้พี่น้อง ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะครับอันนี้พยายามสังเกต เลยเห็น ดูว่าน้ำหวานจะมีไหม เมื่อวานไปอีกที่หนึ่งมีนะครับผม มีน้ำหวาน เฮ้ยน้ำหวานปิดตาหรือเปล่า รังใหม่ครับดูว่าน้ำหวานมีไหม รังใหม่บางทีฟอก็มีครับส่วนมากแต่รังใหม่จะไม่ฟอนะ แต่ช่วงนี้ผมเจอแต่รังฟอไม่ฟอก็แก่ครับ โอ้โหควัน สุดยอด ไอ้ยอ เหมือนจะเปิดมาดีไว้เฮ้ย น้ำหวานเริ่มมาแล้วฝนจะตกนะ <laughs> เหมือนจะมีเมฆมากเลย เมฆจับตัว นี่เป็นไง รังแรก เอ้ยมาแล้วไม่เต็มครับแต่ก็ต้องเอาครับ ว่าเจอแล้วอ่ะ ถ้าเกิดไม่เอานี่เขาอื่นเขามาเห็นนี่เขาสวบไปแน่นอนพี่น้อง โอ้โหกันไก่โซโลดีกว่าครับเยอะครับ นี่นำว่าใช้โซโลไม่ผิดหวัง โอ้ มาแล้วมาแล้ว ต้น โอ้โหเดี๋ยวมันจะลงกระบอก โอ้ยหลังขาดแล้วครับ รังใหม่นะพี่น้อง รังใหม่ดูว่ารัง ตัวอ่อนนะ โอ้โหเพิ่งหยอดครับผม ผูกไม่ได้เนาะ อ่ะโอเคครับผม สวยงามสวยงามเดี๋ยวขอแพ็คเลยครับ เดี๋ยวนั่งดูอีกแป๊บนึงเผื่อมีไฟมันรอดอะไรขึ้นมา ได้ดับทันครับติดป่าอ้อย ป่าอ้อย ไปครับโอ้สวยงามครับมาแล้วมาถึงก็ได้เลย สนอมสนอมน้ำหวานเต็มแล้วโอ้โหเกสร เกสรน้ำเมี่ยมเลยพี่น้อง ลืมดูเกสร มาแล้วนะครับผมโอ้ให้ดูเกสรครับ เกสรดีมากเลย ปกติเกสรจะออกเป็นสีเหลืองๆนะแต่อันนี้เป็นสีออกดำๆม่วงๆครับ เหมือนมันม่วงอ่ะอู้แล้วอร่อยมาก ดูครับเยอะเลยครับโอ้โหหวานปากผมเลยผมชอบกินเกสร มันเป็นคือยาครับยาดีอย่างดีเลยโอ้โห ปัตติโถสุดยอดครับ เอาแล้วพี่น้องรังที่สองแล้วครับผม วันนี้หาคือนะหาสนอมนะ หามาแป๊บหนึ่ง ก็เจอแล้วมีแต่หมายเก่าๆเท่านั้นนะครับหมาย ใหม่ไม่เคยไปไม่ได้ไปช่วงนี้ ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะครับผมเพราะเวลาน้อย มาก็มาเจอแล้วมันเจอดงสาบเสือเนี่ย ดูตัวกินเกสรดูผึ้งหลวงนะว่าก็ไม่เจอนะ แต่ก็มาเจอมิ้มกินเกสรเต็มเลยก็หารังเคยมาหารังทีนึงได้รังเล็กนิดเดียวครับ ก็งงว่าทำไมไม่เจอรังสักที พอก็มาดูเอ้าสงสัยจะเป็นรังใหม่พี่น้องเดี๋ยวไปดูว่าน้ำหวานจะมีไหมถ้ามีนี่ก็แจ๋วเลยครับโอ้โห มันจะโอเคมากเลยอ่ะโอเคไปครับผมไป ใครเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับทั้งทางเพจแล้วก็ ทางเฟซแล้วก็ทาง YouTube นะครับผมไปลุยครับ ลุยลุยลุย ต้องถอยมาครับตะกี้เหมือนรังจะแตกมาหาผมเลย มีไหม เจอแล้ว โอ้มันหมานครับวันนี้สุดยอด เอาละโอ้โหควันดีเหลือเกิน นี่ครับอยู่ข้างล่างครับ ควันติด 100% พอมีที่ลงควันมันก็ดีอย่างเงี้ยครับเราก็ส่งควันไปก่อน มีน้ำหวานยังมีน้ำหวานยังเหมือนเพิ่งมาเกาะเฮ้ยมีแล้ว โอ้มีแล้วมีแล้วเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับผมก็ยังมองไม่เห็นว่า รังแบบไหน สภาพเป็นยังไงครับ ผมก็ยังมองไม่เห็น โอ้หัวน้ำเล็กครับผมดูว่าน้ำมีน้ำหวานไหม หัวน้ำไม่ใหญ่มาก ป้อมๆครับ มีน้ำหวานไหม อ้าวโถ ซิ่งเลยพี่น้องเอ้ย มีขนาดไหนเนี่ยขอ เฮ้ยไอตรงข้างบนไม่เต็มเว้ยแต่ข้างล่างมีอยู่ อ่ะต้องเอาครับผม แหวกขนาดนี้แล้วพี่เกม มาหาซ้ำนี่ได้นอนเอาไปแน่นอนครับ โอเค โหเอานี่ออกก่อนกระบอกลงพัน มันจะโดนตัวผึ้งครับ อ้าวไว้งี้ ให้ลมไปหา ให้ลมพัดไป โอ้โห ปัญหาคือ เถาวัลย์นี่แหละ โอ้โห ปึ๊บโอ้โหรัง มีอยู่หมายถึงว่าขี้เหร่อะไร ประมาณ 60-70% ครับ ใช้ได้อยู่ โอเคครับผม ไปเดี๋ยวเราไปแขวนกัน เรามาวางครับ แขวนได้อยู่แบบนี้แขวนได้ เรียบร้อยครับนี่ครับ น้ำหวานช่ำๆน้ำดีอยู่พี่น้อง ไม่เต็มแต่ว่าโอเคครับส่วนรัง ผมจะเอาไปแขวนครับผม ไป สนอม รังที่สองแล้ว ไม่รังที่สามพี่น้อง อยู่ใกล้กันเลยครับใกล้กันกับรังที่สองเลยแล้วหัวน้ำดีด้วยครั้งแรกผมก็จะไม่ถ่ายกลัวรังมันเล็ก กลัวน้ำไม่ดีว่าอะไรเงี้ยจะไม่เสียเวลาครับ รังน้ำดีเฉยเลยไปดูกันครับผม สนอม นี่ครับอยู่นี่ครับ รังไม่ใหญ่แต่น้ำดีครับ มองมาเห็นเลย โอ้ยติด อะไรนักหนาเนี่ย เอาละ โอ้โห อันตรายกลัวจะโดนน้ำหวานขาด เอาละครับ ตัดแล้วนะครับ เอาละรังไม่ใหญ่ครับผม มีแต่รังใหม่ทั้งนั้นเลย นี่รังเล็กนิดเดียวครับแต่น้ำเต็มครับผม โอ้น้ำหวานนับถือน้ำหวานนะครับ รังไซส์เป็นโลยังได้ไม่ได้ขนาดนี้เลย มีไหม โอ้สุดยอดเหมือนมิ้มเริ่มออกมาจากป่าอ้อยแล้วครับ ไม่สนอมสนอม ไปแพ็คครับผม วันแห่งความหมานมาแล้วครับผมรังที่สี่โอ้โห หมานจริงๆโอ้วันนี้หามันจริงๆครับปกตินี่ใช้เวลาหลายชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าครับ กว่าจะเจอรังหนึ่งนี่อันนี้แป๊บเดียวครับผมไม่ถึง10 นาทีอ่ะเจอ3 รังแล้วตรงนี้ครับ โอ้4 รังแล้วพี่น้องที่เจอนี่อันที่4เดี๋ยวไปดูนะครับว่าน้ำหวานจะเป็นยังไงครับผม สนอมสนอม แก้วเก่งๆแก้วเก่งๆวันนี้เมาหวาน ไปครับผม ก่อนอื่นขอจุดก่อนครับ ขอจุดไฟก่อน โอ้ช่วงนี้ลมโคตรแรงเลยพี่น้อง ระวังกันด้วยครับ อากาศก็หนาว เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยว มิ้มใส่น้ำด้วยขออย่าให้ฝนตกเลยเด้อลงตกอีกที พฤษภามิถุนาครับ โอเค ไปครับผม เตรียมเชือกเตรียมอะไรไว้ผูกรังแล้ว เตรียมขอนเตรียมอะไรไว้แล้ว ตัดมาปุ๊บแป๊บนึงก็ผูกได้เลยครับ รังอย่างใหญ่พี่น้อง เบลอเกือบติดดินครับ ทำไงถึงส่งควันไปถึง ทำไงถึงจะส่งควันไปถึง โอ้โหอยู่นี่ครับ เดี๋ยวนะ ทำไปเล่นไปมีบ้านผมอย่างที่เคยบอกครับว่ามันดุ ครับผมต่อยเจ็บนะ ถึงตัวเล็กก็เหอะ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยน้ำหวานโอ้โหป๊อดน้ำหวานปิดตา เฮ้ยไม่ได้แบบนี้นานแล้วพี่น้อง โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น เคยจะดูของคนอื่นครับ มัวแต่อึ้งของคนอื่นมัวแต่อึ้งของพานกบพานผล พานพี่ผลแล้วก็ของพานไก่แล้วก็ กลิ่นเกสรป่าก็ช่องอื่นๆครับของโคราช ทำไมน้ำคดีเท ทีนี้มาถึงของเราแล้วครับผม เดี๋ยวอันนี้มันจะหลุด โอ้อยู่นานแล้วเนี่ยพี่น้อง ปาด อยู่นานแล้วอยู่นานแล้วนึกว่าเพิ่งอยู่ครับ เฮ้ยน้ำดีว่ะเฮ้ย ถึงตรงนี้จะดึงดูดออกแต่ก็น้ำก็ดีอ่ะไม่ฟออ่ะ อ่ะโอเค ขอ ถ่ายรูปไว้ก่อน อย่างแจ๋วครับผมตัดครับ ตัดครับผมตัดครับ ติดตรงไหนไหมเดี๋ยวมาผูกให้นะ โอ้หนักหนัก หนักหนักหนัก เดี๋ยวมาผูกให้เดี๋ยวมาผูกให้ เจ๋วแจ๋ว น้ำไม่เต็มแต่ก็มี ไม่ถึงกับฟอ มาแล้วครับผมน้ำไม่เต็มครับแต่ว่า ไม่ถึงกับฟอครับผมมีอยู่ แจ๋วอยู่ครับผมโหถ้าเต็มนี่โอ้โหแจ่มเลยครับ แต่ว่าเพิ่งเริ่มใส่น้ำครับผม โอเค แจ๋งครับผมได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วดีแล้ว ดีกว่าไม่มีหัวน้ำเลยครับที่ผ่านมาไม่มีน้ำเลย ไปครับผมผูกรังครับแล้วก็ไปคืนเขา โอ้โหใจกลางป่าอ้อยครับอยู่สร้างเลยครับ ไม่เสียดายครับผม มาเจออีกทีก็ร้างซะแล้วพี่น้อง เสียดายเสียดาย กลางป่าอ้อยเลย อ่ะนี่ครับผม รังกำลังเป็นแล้วนะครับแต่ว่าน้ำหวาน ไม่น่าใหญ่ครับผม <laughs> น่าจะนี่เดี๋ยวแต่ ก็ถือว่า มีให้ตีเนาะ โอ้โหแจ่มเลยครับผม สนอมสนอมสนอม สุดยอดครับผมเสียดายเกาะสูงเกิน เกาะต้นอารางครับ เดี๋ยวจะมาตีคนเดียวนี่คือต้องเอาเชือกมัด ผูกไว้กับต้นยูคาครับอ่ะโอเค โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วครับผม ก็ นี้ได้มากี่รัง4 รังมั้งเจอประมาณ5-6 รังครับผม ไม่ตีประมาณรัง2 รังรังเล็กนะครับผมว่าไปไป <laughs> เราดูอีกหนึ่งมีน้ำหวานบ้างนิดหน่อยก็ไปไป ผมอันใหญ่เสียดายนะไม่มีน้ำหวานแต่เล็กนี่คือน้ำหวานดีจริงๆโอ้ร้อน แล้วก็ไปเช็คดูผึ้งหลวงยังอยู่นะครับผมประมาณอาทิตย์หนึ่งไอตอนเจอนี่คือหางบักใหญ่เลย2 เมตร พอไปดูอีกทีเหลือหดเดินนิดนึง <laughs> เขาเพิ่งมาเกาะนะครับผม เพิ่งมาเกาะพอเขาทำรังพวกเขาก็จะห่อตัวแค่นั้นนะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิด สักไปสัก10 วันนะให้น้ำหวานเขาดีๆน้ำหวานเต็มๆเลยแต่ผมรังยังอยู่แต่ว่าจะตีแค่เอาแค่หัวน้ำนะต่อจากนี้ไปผมจะตีเอาแค่หัวน้ำจะได้มีน้ำหวานขายตลอดนะพี่ผม ไปเจอรังใหญ่ผมตัดเอารังมาก็ตีได้แค่ครั้งเดียวเสียดาย ตอนนั้นยังไม่นี่ไง พอไปคิดไปคิดมาโอ้โหนี่ถ้าเกิดเก็บไว้นี่ ตีได้เป็น 6-7 ครั้งเลยเสียดายไม่เป็นไร เอาไว้โอกาสหน้าแก้ตัวใหม่ครับไว้อันนี้เดี๋ยวค่อย ว่ากันครับเริ่มจากรังนี้เลยเอาแค่น้ำหวานนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็คลิปนี้ก็กลับบ้านก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากติดตามไลค์แชร์ด้วยฮะพรุ่งนี้ ว่าจะอยู่กับครอบครัวสักหนึ่งวันครับอาจจะนะ อาจจะ แต่ถ้าเกิดไม่อยู่ถ้าเกิดไม่มีอะไรก็อาจจะไปหามิ้มนะผมไปแผนที่ใหม่นะผม เปิดแผนที่ใหม่ดูว่าจะเจออะไรบ้างนะครับผม ถ้าเกิดไม่ work ก็กลับบ้านนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับแฟนเลยพี่น้องก็จะเจอกันแค่ตอนเย็นแล้วก็อยู่กับลูกแป๊บนึงลูกก็นอนแล้วโอ้โหปลาเบลอเลย นะครับผมอ่ะโอเคเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามไลค์แชร์ด้วยครับผม คลิปหน้าจะพาไปไหนก็ ติดตามดูครับอยากดักหนูมากเลยแต่ว่ามีหนูให้ดักพี่น้องถึงคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ